ลด1แถม1จากทางแบรนด์ของไฟไลน์ด้วย ต้องบอกว่าโปรหนาแน่นมาก สวัสดีท่านผู้บริหารด้วยค่ะ เชิญได้เลย วันนี้ น้องๆ BUS นะคะ แม่ๆนะคะ มาให้กำลังใจกันเยอะจริงๆ ทุกชั้นเลยนะคะ ข้อความที่ฝากไปยังน้องเอเอบอกว่ารักน้องเอเอมาก เป็นห่วงในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ น่ารักสดใสจริงๆเลยนะคะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ มีกล้องหลายตัวมากสื่อมวลชนเยอะเลย ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเป็นกล้องหลังนิดนึงนะคะ ถ้ากล้องหน้าเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เรามี product จากทางแบรนด์ของโอเค เรียบร้อยนะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นผู้บริหารที่มาส่งมอบความสุขในเรื่องของโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษให้สำหรับทุกคนภายในงานของเรานะคะ โอเค ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้ผู้บริหารด้วยได้ไหมเย้ขอบคุณผู้บริหารทางไฟไลน์ขอบคุณผู้บริหารนะคะจากทางท็อปส์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีให้ได้ถ่ายภาพนะคะเซลฟี่กันนิดหนึ่งละกันนะคะ เดี๋ยวเชิญนะคะ ทีมช่างภาพนะคะตากล้องของเราด้านบนเวทีได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวให้น้องเอเอนะคะ ได้หันมาฝั่ง
คิดนานให้ฉันทรมาน So blue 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 I tell you I can call you. You make me feel blue, baby, so true. Only cry I can do when I'm falling for you. Don't you, baby?
ทุกคน ถ้าซักผ้าต้องใช้อะไร แล้วถ้ารีดผ้าใช้อะไร แล้วซื้อได้ที่ไหน วันนี้เขามีโปรโมชั่นด้วย ซื้อ1แถม1นะคะ แล้วก็ราคาพิเศษแบบเยอะมากฉะนั้นแล้วใครที่บอกว่าอยากจะช็อปเนี่ย ไปกันได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าขออนุญาตแนะนำอีกหนึ่งครั้งละกัน เพราะว่าเขามีทั้งผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรถนอมผ้าไฟไลน์แบบ premium green ค่ะ ความเก่งในเรื่องของความสะอาดเนี่ยยืนหนึ่งอยู่แล้ว บ้านไหนเลี้ยงสัตว์น้องหมาน้องแมวนะคะบางทีออกจากบ้านเนี่ยกลัวว่าขนจะติดเนี่ยรับรองได้เลยว่าหมดจดอย่างแน่นอนนะคะขจัดคราบได้เป็นอย่างดีค่ะ หรือว่าจะเป็นปรับผ้านุ่มให้กลิ่นแบบหอมหอมลดกลิ่นอับได้เป็นอย่างดี แม้ว่าใครที่บอกว่าจะซักไวต่างๆนะลดกลิ่นอับได้ดีมากนะคะ สภาพอากาศช่วงไหนที่ฝนตกก็แล้วแต่นะคะลดกลิ่นอับชื้นได้ อย่างดีมากๆด้วย แล้วก็มีไฟไลน์สเปรย์หอมฉีดผ้าเรียบนะคะ มีถุงหอมไฟไลน์เอาไปไว้ในตู้เสื้อผ้าได้ ได้กลิ่นหอมอย่างดีแน่นอนเช่นเดียวกัน อย่าลืมนะพี่ฟ้าเชื่อว่า BS เนี่ยใช้กันอยู่แล้ว สามารถช็อปกันได้อย่างเรื่อยๆ เพราะว่าโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษเนี่ยเขาดีมากจริงๆนะคะ สุดท้ายนี้ต้องบอกว่าน้องเอเนี่ยมีคำถามด้วยนะคะ ที่อยากจะบอกทุกคนยังไงบ้างคะ มีอะไรบ้างเอ่ย
ครับผม ก็ผมถามอะไรไปทุกคนต้องตอบว่าไฟไลน์นะครับ
โอเค
ครับผม ใครทำให้เสื้อผ้าของ AA และ BS สะอาด ใครทำให้เสื้อผ้าของ AA และ BS หอมนุ่มฟู ใครทำให้เสื้อผ้าของ AA และ BS ดูดีและเรียบตลอดเวลา และใครเหมาะกับ AA และ BS ที่สุดครับ เย้
เย้ นี่นะคะอย่าลืมไปช็อปกันเยอะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะได้พบกับความน่ารักสดใสอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เรียกได้ว่ามากันแบบโอ้โหให้กำลังใจกันแบบล้นหลามเลยนะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเอได้ฝากผลงานนิดนึงละกันค่ะเชิญได้เลย
ครับ ก็ก่อนอื่นขอฝาก So Blue นะครับ เพลงล่าสุดของพวกเราวง BUS ก็เพิ่งครบล้านวิวไปสามารถดูได้ที่ YouTube ของ Tada Labels นะครับ
นี่
แล้วก็ขอฝาก cover project A ด้วยนะครับ เพลงยังไม่บอก แต่ว่าปล่อยวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
นี่
แล้วก็ขอฝากงานไฟไลน์วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับ
ว้าว
เดี๋ยว พวกเรา BUS มาครบ 12 คนเลยนะครับ ก็ฝากมาติดตามกันด้วยนะครับ
นี่เดี๋ยวไปครบแน่นอนนะคะทั้ง 12 ท่านเลยนะคะในวันที่ 15 กุมภาพันธ์มีใครจะไปยกมือขึ้นหน่อยโอ้โหนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในงานนะคะที่เซ็นทรัลพาร์คด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะเขาจะมีกิจกรรมต่างๆเยอะมากมายเนี่ยเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษมีกิจกรรม lucky draw หรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นกันอยากจะให้น้องๆ BUS เนี่ยไปกันเยอะๆได้เลยนะคะรับรองได้เลยว่าเดี๋ยวจะได้พบกับบรรยากาศนะคะที่อบอุ่นอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนะคะวันนี้รู้สึกว่านะคะทุกคนบรรยากาศแบบอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวก่อนลงไปขอเก็บภาพบรรยากาศให้แบบว่าทุกมุมกันนิดนึงนี่น่ารักมากๆน่ารักมากๆเลยค่ะวันนี้แฟนคลับมาให้กำลังใจกันเยอะมากอ๋อเก็บภาพก่อนเก็บภาพก่อนแล้วนี่อย่าลืมนะคะใครมีภาพบรรยากาศดีแบบนี้นะคะขอท่าหูแมวหน่อยได้ไหมคะอ่ะกล้องนี้น่ารักมากหัวใจหัวใจหัวใจ น่ารักมากเลย ด้านบนเห็นชัดไหมคะ พี่อาชีน่ารักมาก วันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆอย่างแน่นอนนะคะ จิ้มแก้ม น่ารักจริงๆ น่ารักจริงๆ นี่พี่ สุดยอด และขอเสียงกรี๊ดให้ไฟไลน์หน่อยได้ไหม กลิ่นหอมหอมทุกคนเลยใช้ไฟนอนนะคะเจอกันได้ใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับน้องอาชีหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เย้เย้ น่ารักมาก ว้าวว้าวว้าว